สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ <coughs> นะครับเบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ครับ ลงมามัดเขานะครับ โอ้ว่าสิได้มัดเนี่ยพอลงกับมัดแล้วแล้วนะครับ ให้ข้างเทิง เหลือให้ไงข้างล่างครับ แห้งไปอู้ครับ เดี๋ยวพาไปมัดทางมันแห้งนะครับ บรรยากาศตะเวนกำลังสีออกเลยครับ งามน้ำกันนะครับ นี่ เมื่อวานนี่ก็ไปเฮ็ดไฟให้เพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้หยังเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เบิ่งคลิปให้ผม เดี๋ยวสิลงให้มัดเริ่มทางพุ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวทางพุ่นก่อน นี่ผมนี่มัดก็นี่ต่อไปนะครับ นี่ <coughs> พอดีละครับมุมวางกล่องนำ โอ้ย พอดีเลยครับนี่ครับขากล้อง โอ้ว่าได้มัดเข่าโดนนะครับ เฮ็ดให้มันตากไว้ ตอกล้านนะครับนี่เป็นตอกยังบ่เคยมาตอกล้าน บ่มีขาดนะครับนี่บ่มีขอบ่มีหยังนะครับตอกต้นนี้ โอ้ จ็บมือครับ โอ้ เอาครับผมปฏิมัดตั้งนี้ไปนี่แล้ว ได้สามมัดแล้วครับอืม จ้างเพิ่นมามัดกะเพิ่นไล่เป็นร้อยละเท่าใดบุผมบ่รู้นะครับ เพิ่นจ้างคนมามัด เอาครับคลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาเอาบรรยากาศดีๆตอนเช้านะครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่